สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday ฉันไม่มีคำว่านั้นนั้นเหมือนเธอเองขอให้เธอฝันให้ได้สุขที่วัน เวลาที่มันใหญ่นานดูนานลงเหมือนฉันสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday ฉันไม่มีคำว่านั้นนั้นเหมือนเธอเองขอให้เธอฝันให้ได้สุขที่วัน เวลาจะไปเหมือนใครนานรู้ทำไมเหมือนฉันขอให้ความดีเป็นนักเข้าตัวนะครับฉันให้น้ำมันเฝ้าตัว ให้จะละไป ให้ดูดอนตัว ให้ยิ้มปรับตัวดีให้ดูหัวใจสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday ฉันไม่มีคำว่านั้นนั้นเหมือนเธอเองขอให้ดูฝันให้ได้สุขที่วัน เวลาจะไปเหมือนใครนายรู้จะไปเหมือนฉันสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday ฉันไม่มีคำว่านั้นนั้นเหมือนเธอเองขอให้ได้ฝันให้ได้สุขที่วัน เวลาจะไปเหมือนใครนอนดูดูให้เหมือนฉัน
แม่ว่า